กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เกดก็จะขอเป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ ขอสัมภาษณ์ พระมหาบัญญัติ สุจิตโตนะคะ ค่ะนมัสการค่ะ พระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะ พระอาจารย์คะพระอาจารย์ได้เข้ามาเป็นเหมือนท่านเจ้าอาวาสของวัดเกาะเกียงเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ตาม ที่ได้ย้ายมาณวัดเกาะเกียงตรงนี้เนี่ยก็ได้ย้ายมาเป็นเต็มตัวก็วันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2560
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้ก็เท่ากับอยู่ที่นี่ได้มาเป็นระยะเวลา 4 ปี ครึ่งได้แล้ว เชิญพอ
ตอนแรกที่เข้ามาที่วัดเนี่ยค่ะ ลักษณะของวัดมีสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะดูทรุดโทรมไปบ้างตามกาลระยะเวลาเพราะว่า ด้วยเหตุปัจจัยเนี่ย ของการที่เรียกว่า ขาดการบูรณะแล้วก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ นะทั้งในตัววัดเองและรอบบริเวณวัดเองก็ดูทรุดโทรม ซึ่งตอนอาตมามาเนี่ย เรียกว่าถนนที่วิ่งเข้ามา เนี่ยก็เป็นทางลูกรัง แล้วก็รอบบริเวณวัดก็เฉอะแฉะไปหมดด้วยขี้โคลนเพราะเป็นหน้าฝนช่วงนั้นด้วย นะฮะแล้วก็ เป็นช่วงที่ว่า น้ำหลากขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ก็ยังได้เห็นน้ำท่วมโบสถ์อยู่ เจริญพร
แล้ว ที่วัดเนี่ยค่ะมีจำนวนพระทั้งหมดกี่รูปอะคะ
14 รูปจ้ะ
14 รูปนะคะ แล้ว พอดีที่เห็นโครงการของโคกหนองนาเนี่ยค่ะ พระอาจารย์ มีนโยบายยังไงบ้างคะที่ เอาโครงการนี้เข้ามาที่วัดนะคะ
โครงการโคกหนองนาเนี่ยจริงๆแล้วก็ เป็นพระราชดำรินะตั้งแต่ใน สมัยรัชกาลที่ 9 จนมาถึงรัชกาลที่ 10 ท่านทรงเห็นว่า โครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและก็มวลชนทั้งหลาย ที่สามารถจะเอาไปต่อยอดการเรียนรู้ ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อพัฒนาในด้านการเกษตร นะเรียกว่าให้ครบวงจรนะ เมื่อถ้าเราสามารถทำเกษตรได้ครบวงจรตาม โมเดลที่ได้กำหนดไว้เนี่ย ก็สามารถทำให้ผู้ที่ เข้ามาสู่โครงการนี้ก็จะมีรายได้ นะสมทบนะแล้วก็มีรายได้เพิ่มพูน ก็ทำให้สามารถที่เรียกว่า การใช้ชีวิตก็จะดีขึ้นนะเพราะว่า สิ่งใช้สอยโดยทั่วไปเนี่ย แทบไม่ต้องซื้อหาเพราะว่า อาหารการกินก็จะอยู่ในโคกหนองนาตรงนี้ทั้งหมดนะ แล้วการที่ทางวัดเนี่ย ได้นำโครงการ ของในหลวงมาดำเนินการเนี่ยก็ด้วยเหตุที่ว่า ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมเนี่ย ยังมีเกษตรกรเนี่ยเป็นจำนวนมาก นะเพียงแต่ว่า ไม่ได้รับการเรียนรู้หรือว่าการพัฒนาอะไรเนี่ยให้มากขึ้น ทางวัดก็เลยทำเป็นศูนย์จัดการเรียนรู้ ในการที่ว่าแต่ละคนเนี่ย หรือเกษตรกร ทั้งหลายเนี่ยได้เข้ามาเสริมความรู้ ในด้านวิชาการต่างๆณที่วัดเกาะเกียงนี้ในอนาคตจะดีเจริญพร
ค่ะแล้วก็เห็นทางวัดนะคะก็ได้มีการสร้างสถานปฏิบัติธรรมขึ้นนะคะมีโครงการว่าจะสำเร็จแล้วเสร็จเนี่ยประมาณเมื่อไหร่อะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้เนี่ย ก็ได้สร้างในช่วงโควิดปีที่แล้วนะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยมาเป็นระยะเวลา1 ปี กว่าๆนะไม่ถึงปีครึ่ง ถ้าดูจาก การตรวจรับงานอะไรแล้วเนี่ยนะการก่อสร้างนี่ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว เพียงแต่ว่ายังขาดองค์ประกอบของพวกประตูหน้าต่าง นะซึ่งได้ทำเป็นกระจก นะได้ทำเป็นกระจกเพื่อว่า สามารถจะปิดเปิดระบายอากาศ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ นะแต่เพียงแต่ว่าวัดก็ยังขาดปัจจัยในทำตรงนี้ก็เลย กระจกก็เลยยังไม่ได้ใส่ไว้นะแต่ในด้านอื่นๆทั้งหมดเนี่ยถือว่าเสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว นะ ก็เพียงแต่ว่ารอ ปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายได้มาก็จะได้มาติดกระจกซึ่งเป็นงบประมาณเกือบ 300,000 บาท นะ เพราะว่าเราติดกระจกทั้งหลัง ตรงนี้ก็ถ้าติดกระจกปุ๊บก็ถือว่า ทุกอย่างเสร็จบริบูรณ์หมดแล้วเจริญพร
ค่ะแล้วที่เห็นโครงการเรื่องซุ้มประตูด้วยอะค่ะทำไมพระอาจารย์หลวงพ่อถึงแบบอยากจะทำซุ้มเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นมอญอย่างนั้นนะคะ
ก็ด้วยเหตุที่ว่า วัดบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะมีเชื้อมอญด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะในปากเกร็ดของจังหวัดนนท์ก็ดีหรือว่า ในจังหวัดปทุมธานีก็ดีนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวมอญแล้วก็มีเชื้อสายจากมอญเนี่ย นะเป็นอยู่ก่อนแล้วนะ ด้วยเหตุที่ว่าแต่ละวัดเนี่ย ก็มีเชื้อสายมอญด้วยกันทั้งหมดนะแต่การที่จะดูเอกลักษณ์ ในความเป็นมอญเนี่ยจะมีน้อยนะ เพราะส่วนใหญ่คนก็จะยึดติดในคำว่าเจดีย์มอญ อันนั้นก็จะกลายเป็นวัดมอญไปนะฮะ แต่อาตมาเนี่ยได้เล็งเห็นว่า การที่จะเป็นมอญที่ดูแล้วแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ ก็เลยมีความปรารถนาอยากจะสร้างวัดเนี่ย ให้คงเอกลักษณ์ของความเป็นมอญไว้เนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะอย่างซุ้มประตูที่จะสร้างขึ้นเนี่ย ก็เป็นสัญลักษณ์ของมอญโดยเต็มตัวเลยนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ที่เราจะสร้างโบสถ์ใหม่เนี่ยเพราะว่าโบสถ์เก่าเนี่ยเตี้ยลงแล้วก็น้ำท่วมเนี่ย ก็เพื่อที่จะว่า จะสร้างโบสถ์ในลักษณะของมอญ นะฮะ เรียกว่า ช่วงฐานเนี่ยเป็นท้องสำเภาช่วงบนก็เป็นสำเภาเหมือนกันนะฮะแล้วก็มี ความเป็นเอกลักษณ์ของมอญอยู่ตรงกลางโบสถ์บนหลังคานะติดฉัตร แล้วก็ซุ้มประตูของ โบสถ์หลังใหม่ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมือนซุ้มประตูนี่แหละ นะเรียกว่า ให้คงสภาพความเป็นมอญเนี่ย เรียกว่าถ้าชาวมอญมาเห็นด้วยตนเนี่ย ก็สามารถที่จะรู้ได้โดยธรรมชาติเลยว่า วัดนี้เป็นวัดมอญอย่างแท้จริง นะเจริญพร
ค่ะถ้าจะเห็นจากที่พระอาจารย์เนี่ยได้ขยายความแล้วนะคะก็เห็นว่าทางวัดเนี่ยยังมีสิ่งที่ต้องทำนุบำรุงแล้วก็สร้างใหม่อีกเยอะเลยนะคะคราวนี้อยากจะสอบถามว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยค่ะคือจะมี การทอดกฐินในวันที่เท่าไหร่อะคะ
การทอดกฐินครั้งนี้เนี่ยก็จะทอดในวันที่ 24 ตุลาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะ ก็ด้วยเหตุที่ว่าการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ด้วยเหตุที่ว่า ทุกๆปีเนี่ยที่วัดมีจัดปริวาสกรรมซึ่งพระเนี่ย ก็มา อยู่ปริวาสกรรมเนี่ยเป็นจำนวนมากเป็นร้อยๆรูปนะ ซึ่งเป็นร้อยๆรูปเนี่ยเวลากลางวันเนี่ย ในการที่จะปฏิบัติหรือว่า เข้าสู่สภาวะธรรมในการเจริญสมถกรรมฐานเนี่ย นะบางทีก็แดดร้อนเกินไป นะแล้วก็อาจจะมีฝนหลงฤดูมาด้วย อาตมาก็เลยสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้ขึ้นมานะ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยก็ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะทอดพระป่า ในวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 63 แต่เผอิญด้วยจากเนื่องจากโควิดเนี่ย นะได้มาแพร่ขยายแล้วก็ทางการก็ได้ ให้ระงับในการจัดงานอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นอันว่า พระป่ารอบนั้นก็ไม่ได้ไหลล่มไปนะ แต่เนื่องจากว่า ศาลาเนี่ยได้ตอกเสาเข็มอะไรไว้เรียบร้อยแล้วทำคานทำอะไรแล้ว ก็จึงกล่าวได้ว่าเราก็ไม่ได้หยุดนะ ก็ดำเนินการสร้างต่อไปเรื่อยๆนะโดยการที่เรียกว่า ร้าน วัสดุภัณฑ์ นะที่เรา ไปเอาของเขามาใช้เนี่ย เราสามารถที่จะค้างเขาได้อยู่ นะครับ นะ เมื่อค้างได้อะไรได้เนี่ยก็เลยได้สร้างมาเรื่อย นะ จนปีที่แล้วเนี่ย ก็ได้ทอดกฐิน มาประมาณ3 ล้านต้นนะฮะ เราก็ได้เอาเงินเนี่ย ไปจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างที่เราเซ็นเขาไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่งเอามาจ่ายเป็นค่าแรงทั้งหมด ก็เท่ากับว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เราว่าจะทอดผ้าป่าเนี่ยไม่ได้ทอด แล้วก็แต่มาได้ทอดกฐิน นะ แล้วก็ได้เงินมาจำนวน3 ล้านก็เอาไปชำระ ตรงนั้นนะ แล้วเราก็เซ็นต่อมาอีก เพราะว่าศาลายังไม่เสร็จ จากการที่เราเซ็นต่อมาอะไรมาเนี่ยก็จึงทำให้เราค้าง เรื่องค่าวัสดุเนี่ยนะเป็นประมาณล้านกว่าบาท แล้วก็ค่าแรงงานเนี่ยก็ค้างอยู่โดยถัวเฉลี่ยประมาณล้านบาท แล้วก็คงต้องใช้เงินเนี่ยจำนวนนี้เนี่ย เกือบ3 ล้านบาทนะ ด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยจึง ได้ทำการ ระบุวันทอดกฐิน ในปีนี้เนี่ยก็คือวันที่ 24 ตุลาคมเนี่ย ก็เพื่อต้องการนำปัจจุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายที่ญาติโยมเนี่ย ได้มีจิตศรัทธาและมีความตั้งใจที่จะมา ร่วมทานบารมีร่วมกัน โดยการมา ทอดกฐินสามัคคีในปีนี้เพื่อ นำปัจจุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายที่วัดยังคงค้างอยู่เนี่ย ได้นำเอาไปชำระ เพื่อปลดเปลื้องหนี้สินเหล่านี้ให้หมดไปนะ ให้หมดไป แล้วก็ จะได้ใช้ศาลาหลังนี้ด้วยความ บริบูรณ์ นะเพราะว่ามีญาติโยมทั้งหลาย ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมถือศีล กันอยู่เป็นประจำนะ ฉะนั้นเนี่ยทางวัดเนี่ยเมื่อญาติโยมได้มาสร้างทานบารมี สร้างกุศลทั้งหลายต่างๆเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางวัดก็มีเจตนาที่จะ ให้ ปัญญาแก่ญาติโยมทั้งหลายนำกลับไปใช้ชีวิตเป็นประจำวัน นะเพราะว่าตัวอาตมาเองและตัววัดเองก็ไม่ได้มี ทรัพย์สมบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมอบให้แก่ญาติโยมได้ ก็อาศัย การบรรยายธรรมในลักษณะของสมถกรรมฐาน ให้ญาติโยมได้มีความเข้าใจ แล้วก็จะได้ปัญญาไป เพื่อไปดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขอย่างแน่นอน เจริญพร
ค่ะจากเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ปี 2563 นะคะจนถึงปีนี้เนี่ยค่ะทางวัดกระทบอะไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงการกระทบเนี่ย อาตมาก็ว่าคงไม่ใช่วัดอาตมาวัดเดียว เพราะโดยทั่วๆไปก็ต้องมีการกระทบด้วยกันทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นวัดในเมืองนอกเมืองหรือต่างจังหวัด นะ เพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันกระทบเนี่ย ก็อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ นะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะเพราะว่าญาติโยมเองก็ลำบาก แล้วก็โควิดเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความเกรงกลัวในการที่จะออกจากบ้าน ระยะ2 ปีมานี้เนี่ยก็กล่าวได้ว่า วัดเนี่ยต้องรู้จักประมาณตน รู้จักประหยัด นะต้องเป็นผู้นำในการมัธยัสถ์ นะให้ญาติโยมเนี่ยได้รู้ได้เห็น เพื่อว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ว่าวัดเองเนี่ย นะก็ยังประหยัดแล้วก็เรียกว่าดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อไม่ให้ เงินทองทั้งหลายที่ว่ามีเหลือไว้ หรือญาติโยมทำบุญมานั้นเนี่ย นะต้องทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็มีคุณค่ามากที่สุด ฉะนั้นเนี่ย ในคราวที่มีโควิดระบาดมาโดยตลอดเนี่ย ก็กล่าวได้ว่าเป็นเรื่องที่ ลำบากอย่างมากเพราะว่าวัดเราเนี่ย ก็มีวัดอยู่ใกล้เคียงเนี่ยเป็นจำนวนเป็นสิบสิบวัด นะเป็นสิบสิบวัดเลยนะใกล้ๆกันหมดนะ ฉะนั้นเนี่ยการที่จะเลี่ยไรหรือว่าการที่จะ บอกบุญแก่ญาติโยมแต่ละครั้งจึงเป็นเรื่องยากพอสมควร ในการที่จะให้ญาติโยมเนี่ยนะมาช่วยบรรเทาภาระต่างๆของวัด ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า วัดก็ต้อง บริหารแล้วก็ดูแลสิ่งต่างๆเนี่ย ให้เกิดความเหมาะสมและพอดี กับการที่เรียกว่า ดำรงชีวิตนะ ที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ขอเจริญพร
ค่ะจากเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เห็นมีหลายคนที่เป็นฆราวาสนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดอาจจะแบบไม่มีอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็เห็นว่าได้มีการโทรติดต่อทางพระอาจารย์ใช่ไหมคะเพื่อขอเป็นอาหารแห้งในการดำรงชีพใช่ไหมคะ
เจริญพร สิ่งที่กล่าวมานี้เนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็เป็นนโยบาย อย่างหนึ่งนะฮะ ของเถรสมาคมในการที่เรียกว่า ให้วัดเนี่ย นะฮะไปช่วยเหลือสังคม หรือไปช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ หรือช่วยเหลือผู้ที่ ป่วยตอนนอนติดเตียงนะ ฉะนั้นทางวัดเราเนี่ยนะก็กล่าวได้ว่า การที่เอาของไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ในตำบลบางคูวัดทั้งหมดเนี่ย ก็ตกประมาณ200กว่าชีวิตนะ ที่ทางวัดเนี่ยได้นำ สิ่งของพร้อมเครื่องใช้สารพันเนี่ย ถุงยังชีพแล้วก็ข้าวสารน้ำ แล้วก็ได้ให้ปัจจัย300 บาทนะฮะ ตามกำลังที่อาตมามีมาก็ สามารถที่จะใส่ซองแล้วก็ให้เขาไว้ใช้ได้เนี่ย ก็คนละ300 บาทเพราะว่าการที่เราไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยก็ด้วยเหตุที่ว่าเรา ไปให้กำลังใจญาติโยมเขาแล้วก็ เป็นการไม่ทอดทิ้งเพื่อนร่วมโลก นะถึงแม้เราจะไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยรู้ประวัติกันมาก่อน แต่เราเนี่ยเอาทานไปให้หรือว่า เอาสิ่งของไปให้เนี่ยคือให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะไม่ได้ให้เพื่อที่ว่า เราต้องการชื่อเสียงหรือว่าให้เพื่อที่เรียกว่า ลูบหน้าปัดจมูกให้คนทั่วไปได้สรรเสริญ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ก็กล่าวได้ว่าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ทำมา ตลอดแล้วก็มาถึงระยะโควิด ก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหาได้นำข้าวมาถวาย ถึง263กระสอบ นะเราก็ได้เอานำข้าวไปแจกผู้ที่ ติดโควิดเนี่ยแล้วก็ กักตนอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไปแจกให้ทุกหลังคาเรือนนะในผู้ที่ป่วยเป็นโควิดนะ ก็ให้ครบทุกท่านนะ ด้วยเหตุที่ว่า ผู้ที่โดนกักตัวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่ตกงาน แล้วก็ไม่มีรายได้เป็นของตนเองด้วย ฉะนั้นเนี่ยการที่ทางวัดได้ ออกไปช่วยเหลือสังคมได้บ้างอะไรได้บ้าง ก็กล่าวได้ว่ามันเป็นหน้าที่ ที่พระสงฆ์เนี่ย ควรที่จะ ออกไปทนุบำรุงรักษา ญาติโยมทั้งหลาย เพราะว่าญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ปกติก็ได้สละทั้งทรัพย์ สละเวลา นะสละหน้าที่การงานทั้งหลาย แล้วก็สละทรัพย์ปัจจุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย ให้แก่พุทธศาสนามาโดยตลอด ฉะนั้นเนี่ยเมื่อชาวบ้านทั้งหลายเนี่ย เกิดความทุกขเวทนา หรือมีความลำบาก วัดเองเนี่ยจะอยู่นิ่งไม่ได้ ต้องมีความกระตือรือร้น ต้องรู้ว่า วันนี้เดี๋ยวนี้ ชาวบ้านได้เกิดความทุกข์ยากขึ้นแล้ว นะ แล้วก็เป็นทุกข์อย่างมหันต์ด้วย ถ้าวัดเองยังทำตาปิ๊บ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  เพื่อที่จะรอรับการบริจาค หรือรอรับทานจากชาวบ้าน อย่างเดียวเนี่ย อาตมาก็มองว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะญาติโยมทั้งหลายโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะมีความห่วงหาอาทร ภาวะพะวงว่าพระภิกษุสงฆ์แต่ละวัดแต่ละวัดนั้นเนี่ย ได้มีอาหารฉันไหม ขาดเหลือปัจจุปัจจัยทายธรรมแบบนี้อย่างใดไหม ก็ยังมีญาติโยมเนี่ย ทยอยกันมาบ้าง นะเพื่อมาบำรุงพุทธศาสนา มาดูว่าพระเราเนี่ย มีความลำบากมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เกิดวิกฤตนะโควิดตรงนี้เนี่ย นะ ทางวัดอาตมาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะ ก็พยายามที่จะ สร้าง สารขวัญให้แก่แล้วก็ให้กำลังใจแก่ญาติโยมทั้งหลาย เท่าที่อาตมาเนี่ย มีแนวคิดแล้วก็มีปัจจุปัจจัยพอที่จะสร้างรายได้ ให้แก่ญาติโยมทั้งหลายที่ตกงาน แล้วก็ผู้ที่ยังติดอยู่ในโควิด ที่ยังไม่ได้สั่งซาลงไปสักเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเจตนา ของอาตมาโดยตรงที่จะ ดำเนินการสืบสาน งานของในหลวง เพื่อ ให้ชาวบ้านเนี่ยได้สร้าง กระชังบกเพื่อเลี้ยงปลา โดยใช้ระยะเวลา 45 วันหรือ 2 เดือนเนี่ย ก็สามารถจะผันเป็นเงินจำนวนหลายพัน ให้แก่พวกเขาได้ โดยปริยาย นะ ตรงนี้อาตมาก็ได้วางกำหนดการแล้วก็แผนการไว้ว่า เมื่อทำตรงนี้แล้วต้องครบวงจรแล้วก็สามารถทำให้ มีความมั่นคงแข็งแรงอย่างแท้จริง เมื่อเกิดความมั่นคงแข็งแรงอย่างแท้จริงมีเงินเนี่ยเข้ามาสู่ส่วนกลางเนี่ย ได้เรียบร้อยเนี่ย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเสริมสร้างอาชีพ ให้แก่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ได้โดยปริยายนะและยิ่ง บุคคลที่มีปัญญารู้จักต่อยอด ในการที่จะ ทำธุรกรรมทำธุรกิจใดๆแล้วเนี่ย จากการที่เราเริ่มต้นให้เนี่ย อาตมาก็กล่าวได้เลยว่าคำว่าอดอยากในวันนี้เนี่ย ย่อมไม่มีเกิด แก่ผู้ใดได้ แต่ก็ยังมีญาติโยมทั้งหลายบางคน ก็เข้าใจและเห็นใจอาตมาได้ถามอาตมามาว่า ท่านทำโครงการนี้ท่านไม่กลัวบาปหรือ จริงๆแล้วก็กลัวโยมนะ เพราะบาปตัวนี้เนี่ยมันเห็นอยู่กับตาเลยว่าต้องเอาชีวิตเขาเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยชีวิตกี่พันชีวิตในแต่ละครั้งเนี่ย เนี่ยมันจึงกล่าวได้ว่ากลัวบาปไหมก็กลัวจ้ะ แต่ในความกลัวของอาตมานั้นเนี่ย มันมีความกล้าแกร่งอยู่ในตัวด้วยเหมือนกัน เพราะว่าโครงการเหล่านี้เนี่ย ถ้าอาตมาไม่เริ่ม และเป็นผู้กระทำด้วยตัวเองแล้วเนี่ย โครงการเหล่านี้เนี่ยใครจะมานั่งฟักกระเป๋า นะ แล้วใครกล้าที่จะทำเพราะว่าบ้านหนึ่งเนี่ยใช้ต้นทุนถัวเฉลี่ย ประมาณ 1,500 บาท 1,200 ถึง 1,500 บาท ซึ่ง200 กระชังเนี่ย นะมันก็เป็นงบที่ เห็นอยู่แล้วว่าเกือบ 300,000 บาท ซึ่งณขณะนี้เนี่ยโครงการที่จะทำนี้ ก็ยังไม่มีปัจจุปัจจัยที่จะทำได้ที่ได้มาเลย เพราะว่าไม่ได้เรี่ยไรแล้วก็ได้แต่เล่าสู่กันฟังแต่ ก็ยังไม่มีใครบริจาคเข้ามา ซึ่งโดยความสัตย์จริงแล้วถ้าอาตมา มีปัจจุปัจจัยทายธรรมเก็บอยู่เองเนี่ย อาตมาจะไม่เรียอะไรใครอาตมาก็ทำของอาตมาเองได้ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่บอกกล่าวมานี้ก็ไม่ได้หมายความว่า ต้องการมาเรียรายญาติโยมเพื่อเอาเงินเนี่ยไปทำโครงการไม่ใช่ แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย นะก็ขอให้ตั้งอยู่บนความศรัทธาของแต่ละบุคคลก็แล้วกัน เพราะอาตมาเนี่ยเพียงหนึ่งคนเนี่ยเพราะเป็นผู้เริ่มต้นโครงการ อาตมาเนี่ยกระโดดลงนรกไปแล้วเต็มตัว แต่ถ้าการกระโดดลงนรกในหนึ่งครั้งของอาตมาเนี่ย สามารถช่วยญาติโยมให้รอดพ้น จากความอดอยากจากการที่ไม่มีกินจากการที่ไม่มีรายได้ เป็นจำนวน เกือบพันคนหรือพันคนเนี่ย ในการที่อาตมาจะต้องลงนรกนั้นเนี่ย อาตมาก็ขอลงด้วยความยินดีแล้วก็ ไม่ได้คิดน้อยเนื้อต่ำใจอะไร แล้วก็มีความตั้งใจที่แท้จริง ที่จะ ก้าวสู่นรก แต่เพื่ออีก หลายร้อยชีวิตถึงเป็นจำนวนพันชีวิต ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วจะได้มีชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็จะได้มีชีวิตที่ มีความหวังในอนาคต ของแต่ละบุคคลนั่นเองขอเจริญพร
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็เห็นว่ามีป้ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรับเผาศพโควิดนะคะถ้ามีคนสนใจเนี่ยค่ะทำไงบ้างคะ
ในการที่ว่า รับเผาโควิดเนี่ย ถ้าเท้าความไปแล้ว ตั้งแต่สมัยปี 63 ที่โควิดเริ่มระบาด แล้วก็ มีคนเสียชีวิตเพราะโควิดเนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็ คนที่ว่าผู้เสียชีวิตญาติผู้เสียชีวิตก็จะนำศพไปเผาตามวัดนั้นวัดนี้เนี่ย แต่ละวัดก็จะปฏิเสธในการเผาโควิดเนี่ย นะเพราะว่าแต่ละวัดแต่ละวัดเกิดความกลัวนั่นเอง แต่ก็เพลินในช่วงนั้นเนี่ย ในปี 63 เนี่ยอาตมาก็เป็นเจ้าวาดอยู่วัดเกาะเกียงนี่แหละ ก็ได้มี ผู้สื่อข่าวหรือตัวแทนของเนชั่น ได้โทรมาถามอาตมาว่าที่วัดนี้เนี่ย มีการรับเผาศพโควิดไหม อาตมาก็กล่าวไปว่ารับ นะโควิดนี่ไม่ใช่ปัญหาสามารถเผาได้เลยมาเลย แต่มีข้อแม้และกติกาตรงที่ว่า ให้ซีลศพมาให้อย่างดีแล้วก็บรรจุใส่ลงมาอย่างดี พอมาถึงปุ๊บก็ เอาเข้าช่องเผาเลย เมื่อเผาเสร็จแล้วเนี่ย จะเก็บกระดูกมาสวดกี่วันกี่คืนก็ว่าไป ถ้าตัวเองมีศรัทธาตรงนั้น นะ ซึ่งจากการที่เราได้ให้สัมภาษณ์ตรงนั้นไปเนี่ย จึงทำให้ หลายๆวัดเริ่มรับศพตรงนั้นเข้ามานั่นเองนะเพราะตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่า ถ้าไม่มีวัดหนึ่งวัดใดไอ้นั่นมาก็จะเอามาเผาที่วัดเกาะเกียงของอาตมานี่แหละ นะเพราะอาตมาไม่ได้ ท้าทายหรือว่าอะไรเลยแต่เรามองจากหลักความเป็นจริงว่าโรคที่มันระบาดอยู่เนี้ย ถ้าเป็นการซีลที่ดีมาแล้วสองชั้นสองชั้น โลงเนี่ยเมื่อบรรจุมาแล้ว แล้วก็ซีลโลงด้วยเนี่ย นะเป็นอีกชั้นหนึ่งเนี่ย เชื้อทั้งหลายเนี่ยไม่มีทางออกไปได้เลย และเมื่อ ได้เข้าไปสู่สภาวะความร้อนแล้วเนี่ย มันจะไม่ นะไม่เหลือนะเชื้อก็ตายหมด ฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยอาตมา จึงได้มีเจตนาที่ว่าจะเผาศพโควิดเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว นะ จนปีนี้ก็ยังได้แจ้งทางจังหวัดไปว่า วัดเกาะเกียงเนี่ยก็รับเผาศพโควิดซึ่งเราก็ได้เผาจริงๆด้วย เพราะว่าการอนุเคราะห์ในการเผาศพโควิดเนี่ย คือหนึ่งเราไม่ได้เรียกร้อง ว่าต้องใช้จำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้ นะเพราะว่าทางวัดเนี่ยจ่ายหมดนะ ตั้งแต่ค่าน้ำมันค่าถ่านค่าแรงงานทั้งหมดไม่ได้เก็บยัดอยู่ นะไม่ได้เก็บไม่เรียกร้องเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น ภาระหน้าที่ของทุกคนในการที่จะ แต่ละวัดเนี่ยต้องรับผิดชอบแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ย เผาโควิดเนี่ยนะจึงกล่าวได้ว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ นะแต่อาตมาว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นบุญ เพราะอย่างน้อยคนที่ตกทุกข์ได้ยากมานั้นเนี่ย ได้มาเจอเราแล้วได้มาเผา แล้วได้รับการอนุเคราะห์ไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะมีความสุข แล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับความ อนุเคราะห์จากวัดของเราเนี่ย ไปสู่ ญาติโยมทั้งหลายที่ยามมีทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นแล้วก็ญาติโยมท่านใดมี จิต มีวัตถุประสงค์ที่ดี จะซื้อน้ำมันมาถวายไว้ ก็ได้ นะ หรือจะซื้อชุด ในการ ฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี นะถุงมือทั้งหลายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งทางวัดก็ยินดีที่จะ ได้โมทนาบุญแล้วก็นำ สิ่งของที่ญาติโยมถวายมานั้นเนี่ยได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดว่าตามวัตถุประสงค์ของญาติโยมโดยแท้จริง นะ แล้วอานิสงส์ทั้งหลายเหล่านี้ก็จะได้ย้อนกลับไปสู่ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาตั้งแต่เบื้องต้น เพราะตั้งแต่ที่เราเผามาโดยตลอดเราก็ ไม่เคยบอกหรือ ไม่เคยเรียอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดมานะฮะ ก็อาศัยความศรัทธาของญาติโยมเป็นที่ตั้งเท่านั้น ถ้าญาติโยมมีจิตศรัทธาเป็นที่ตั้ง ทุกอย่างก็จบไปเท่านั้นเองขอเจริญพร
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ พระอาจารย์พระมหาบัญญัติ สุจิตโตนะคะที่ได้ นมัสการ ท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
เจริญพร